ทะสถิตในดวงใจ ไทยนิรันดร์ แม่แห่งแผ่นดิน ผู้อนุรักษ์ป่าและฟื้นฟูแหล่งต้นน้ำ หนึ่งในพระราชดำรัสที่สะท้อนถึงพระราชปณิธานอันแรงกล้า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า หนึ่งในพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อีกทั้งยังมีพระราชสวนีต่อพสกนิกรชาวกระบี่ ที่ทรงตรัสไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ความว่า อย่างที่ข้าพเจ้าไปขอกับชาวกระบี่ว่าป่าไม้ชายเลนนี้อย่าทำลาย ขอให้ข้าพเจ้าเถิดขอให้เป็นป่าชายเลนอย่างเดิม เพื่อความยั่งยืนของประเทศไทย ทำให้ป่าชายเลนปากแม่น้ำเมืองกระบี่ในปัจจุบัน กลายเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งสัตว์ทะเลและนก ที่มีเนื้อที่กว่า หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ ไร่ พระองค์ทรงชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของป่าชายเลน ในฐานะแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของทรัพยากรทางทะเล